สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สวัสดีคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ นี่คือไพ่เทพศุกร์นะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันศุกร์ สัปดาห์นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สาม พฤศจิกายนนะคะ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกายน การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่พรหมญาณนะคะ อวยพรอวยชัยนำทางด้วยนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานไพ่ใบแรก ว้าว การงานพระแม่ปรวตี พระวิษณุกรรมนะคะ แล้วก็เทพบุตรยุติธรรม ขออีกหนึ่งใบเนาะ หนุมานกับนางเบญจกายนะคะ ช่วงนี้จังหวะดี โอกาสดี โอกาสใหม่ๆนะคะ อืม ก็มีความยุ่งสักหน่อย ต้องวิ่งเต้นสักนิดนะคะ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็เป็นไปได้นะคะ ระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความและใช้ทนายความนะคะ ก็ระมัดระวังแต่ว่าคุณก็จะมีคนช่วยเหลือแหละนะคะ จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ สถานการณ์มันจะ สั้นๆนะคะ อืม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็ขอให้ถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับของที่ทำงานนะคะ คนที่รองานอยู่จะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจเลือกชั่งใจสักหน่อย หรืออาจจะต้อง เอ่อ ตัดสินใจให้ไวอ่ะ เออ แปลกนะคะ มันมีไพ่ความ เออ อย่าตัดสินใจช้านะ มันพลาดโอกาสอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรขึ้นมาก็ให้ใช้เหตุรับผล แล้วก็ตัดสินใจ ให้เด็ดขาด แล้วก็ฉับไวนะคะ อืม มีอะไรที่ถ้าเข้าทางผู้ใหญ่เข้าไว้จะดีจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เออ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง การสร้าง สร้างฐานะ สร้างตัวตน สร้างหน้าที่การงาน นวัตกรรมใหม่ๆ เอ่อ ความคิดสร้างสรรค์อะไรของคุณเนี่ย มันจะไปในทิศทางที่ดีมากนะคะ ประสบความสำเร็จ มีเมตตามหานิยม มีคนสนับสนุน มีคนรักเอ็นดู และให้โอกาสคุณเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ ที่ไม่เคยไปด้วยนะคะ อืม ก็ขอให้คุณขยันสู้ๆ ขยันและอดทนประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ อืม ต่อไปทีนี้เรามาดูการเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงิน การเงินสัจธรรมของเบ้ง แล้วก็พระเสาร์นะคะ การเงินอยู่ในช่วงของการวางแผนทางการเงินนะคะ อืม การเงินอาจจะมีแบบเครียดสักหน่อยในภาวะของการเงินอาจจะต้องทำใจนะคะ มันอยู่ในส่วนของแบบ ความแบบ พอเพียงอะ่ะ เออ วัฏจักรของชีวิตนะคะ เงินมันไม่ได้หรูหราอะไร หรือว่าการเงินมันก็ไปเรื่อยๆตามลำดับ เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้เงินเกินตัวในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ต้องวางแผนการใช้เงินสักหน่อย เออ มันอยู่ในภาวะของบางทีมีเงินก็ทุกข์ไม่มีเงินก็ทุกข์นะเนี่ย อืม อ่ะ ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บป่วยที่จะเสียเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ งานสีดำอะไรเงี้ยที่จะเสียเงินได้ การรักษา การเยียวยา การเดินทางที่จะเสียเงินนะคะ แต่ก็มีเงินเข้ามาแหละค่ะ แต่อาจจะต้องอยู่ในส่วนของแบบวางแผนดีๆนะคะ อืม ถ้าคุณวางแผนทางการเงินดี ก็ รอดนะคะ เออ จริงๆเอาตัวรอดแหละ เขาเรียกว่าคุณเอาตัวรอดได้อะ แต่ว่ามันก็อยู่ในแบบ เครียดสักหน่อยอะ อืม เครียดวิตกกังวลเงินตึงมือได้ แต่ถ้าคุณวางแผนดีๆมันก็รอดได้ ผ่านได้ กว่าจะรอดมันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ อืม อ่ะ เรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร คนวันศุกร์นะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก อู้ ไพ่ขึ้นซ้ำกับเทพบุตรยุติธรรมนะคะ คนโสดอาจจะมีเกณฑ์ต้องเลือกนะคะ ต้องเลือก ต้องตัดสินใจนะคะ เออ อารมณ์อ่อนไหว อารมณ์ เอ่อ สับสนอย่างเงี้ยนะคะ อืม อาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจ สัปดาห์นี้เลือกไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเลือกนะคะ รักเหมือนเหมือนความแตกต่างทัศนคติไม่ตรงกันหรือรักทางไกลประมาณนี้สำหรับคนโสดมันก็ต้องอยู่ในส่วนของการตัดสินใจการเลือกนะคะ อืม ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ระมัดระวังทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ความแตกต่างนะคะ ความอารมณ์อ่อนไหว คำพูดมันทำให้คุณมีอารมณ์ที่อ่อนไหวและสับสนนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการใช้ทนายความ คดีความนะคะ ก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะ ที่จะต้องมีแบบเออต้องเอากฎหมายเข้ามาช่วยในความสัมพันธ์ อืม อ่ะ ก็ขอให้คุณตัดสินใจหรือเลือกด้วย เหตุและผลแล้วก็หัวใจแล้วกันนะคะอ่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ